ก็สวัสดีครับพบกับ channel ของ Super Hero Audio อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ เช่นเคยมันก็มีคำถามกันมาเยอะนะฮะสำหรับ น้องๆหลายคนที่เป็นแบบว่า YouTube คนที่ทำ YouTube มือใหม่ๆดีกว่า ก็ ก็มีหลายคำถามเกิดขึ้นนะฮะผมวันนี้ผมก็ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะก็คือได้คุยกันมากกว่า ก็จะได้ทราบ ให้มันลงลึกไปนิดนึงเหมือนเช่นบอกว่าเอ๊ะ ทำไม คลิปพี่ก็เหมือนผมอะมันไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่แต่ทำไมพี่ยังมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่ทำยังไงเหรอประมาณนั้นอันนี้โดย เดี๋ยวเดี๋ยวตอบเป็นข้อๆไปกันแล้วกันนะฮะก็สำหรับน้องๆอันนี้สำหรับน้องมือใหม่จริงๆที่เริ่มทำ YouTube นะฮะโดยที่แบบว่ายังใสๆอยู่ <laughs> เรียกว่าใสๆอ้าวประมาณนั้นเลย ก็เอาไปเริ่มต้นมาเลยนะครับผมว่าผมจะแจกแจงเป็นหัวข้อก็แล้วกันสำหรับน้องๆที่เริ่มทำใหม่ๆเพราะว่า คนที่ทำเนื้อเรื่องคอนเทนต์อะไรประมาณนี้นะฮะก็ มีหลากหลายถูกไหมฮะคนที่ดังมาโดยที่แบบว่าไม่ ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่า ไม่ดังตั้งตัวก็มีเหมือนว่าบางคนก็อยู่ๆก็ดังขึ้นมาหรือบางคนที่เป็น อ่าไป มีกิจกรรมเขามีความสามารถในการออกรายการทีวีนู่นนี่นั่นก็ก็จะมี เอฟ ซี ประมาณนะที่ติดตามอยู่ก็จะ ทำให้ จะเร็วกว่าคนที่ทำ YouTube โดยที่ว่า no name แบบเราแบบเราเลยแบบว่าแบบผมแบบพี่นี่แหละเหมือนกันเราก็ถือว่าเป็น no name เลยที่ว่าเราจะไม่สามารถ มีฐานข้อเอ่อฐานฐานหลักของตัวเองอะที่แบบว่าจะมีแบบว่าคนจะมาติดตามเราจากอะไรมันไม่มีเหตุผลประมาณนั้นมากกว่านะฮะมันก็เลยจะเกิดเอ่อ เกิดคลิปที่ทำให้คนมาดูของเราเนี่ยมันก็เกิดจากหลายๆด้านนะฮะเช่น อันนี้ผมก็เปิดเผยของตัวเองเลยจริงๆผมก็ไม่ใช่แนวแบบยูทูบเบอร์จ๋าเลยนะไม่ได้บอกว่าทำแบบเพื่อเป็นสายแบบยูทูบเบอร์ผมไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเราไม่มีคนติดตามเยอะ มากมายแต่ว่ามันก็เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆเพราะว่า ในข้อมูลของเรามันอาจจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนั่นเองนะฮะคือส่วนหนึ่งมันต้องใช้เวลานั่นเองแต่ว่า ตอนนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานขนาดนั้นก็ได้แต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะฮะ YouTube Google อะไรก็คือการลงทุน มันมี หน่วยงานที่เขาจัดการเรื่องการโฆษณานู่นนั่นเพื่อเขาจะได้จ่ายเงินย้อนหลังกลับมาให้เราไปผู้เป็นคนทำคลิปประมาณนั้นนะฮะ มันก็เลยทำให้เกิดว่า คนที่ทำคลิปจริงๆแล้วบางคนก็แบบว่าเป็นแนวลงทุนเลยลงทุนแบบว่า จัดแจงทำคลิปวิดีโออะไรที่มันแบบว่าค่อนข้างจะมีคุณภาพสูงเช่นอาจจะ ทำการ์ตูนแอนิเมชันหรืออะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะนี่ผมยกตัวอย่างนะหรือว่าบางคนทำ channel ที่เป็นแบบแนว comedy แบบตลกเลยหรือว่าเป็นคนแบบว่าเป็นแนวแบบ ทำละครไปเลยละครสั้นนู่นนี่นั่นแต่ว่า อย่างที่บอกมันก็ไม่แน่เสมอไปเพราะว่าคนทำมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ทำยังไงให้คนเห็นเรามากกว่าคนอื่น มากกว่า ต้องบอกว่าจุดขายมันอยู่ตรงนั้นนะฮะถ้าบอกว่าเราเป็นคนที่โนเนมแล้วเราเป็นไม่ได้เป็นแบบแนวสายโฆษณาโดยตรงอ่าถ้าเราบอกว่าเป็นแนวสายโฆษณาเป็นแนวสายลงทุน ที่เหมือนกับว่าเรามีทุนที่เราจะลงทำเพื่อ หาเงินจาก YouTube โดยตรงเนี่ยเราก็ต้องสร้างเราก็ต้องสร้างคอนเทนต์ของเราตัวเองว่าเราจะมาสายไหนเช่นบอกจะมาสายตลกสายนู่นสายนี่สาย แกะของหรือว่าสายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการโปรโมทนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าการโปรโมทเป็นการแข่งขันกันมากมายนะฮะสำหรับ ในไม่ต้องไม่ต้องในเฉพาะ YouTube ก็ทั่วๆไปหมดนะฮะ Google หรือว่า Facebook หรือ อะไรต่างๆนานามันมีการโปรโมทกันเพื่อทำให้เรามีตัวตนเพิ่มขึ้นใน ในโซเชียลประมาณนั้นนะฮะทำให้คนเห็นเราง่ายขึ้นมากกว่าเดิมอ่าตรงนี้มันก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งที่อย่าง Google เองเขาก็มีการตอบรับตรงนี้คืออยากให้เราไปลงโฆษณา มีการโปรโมทอะไรมากมายบ้างก็เราก็จะ มีตัวตนเพิ่มขึ้นทำให้คนเห็นเรารู้จักเราไวขึ้นแบบนี้ก็เขาเรียกว่าสายลงทุนอ่า เขาเรียกว่าสายลงทุนนะเราแยกแยะไปเรื่องสายลงทุนอย่างพี่เองก็ไม่ใช่สายลงทุน เพ <laughs> ราะเราก็ไม่รู้จะลงทุนไปทำไมลงทุนไปก็อาจจะไม่ดังอย่างที่คิดเราไม่ได้ต้องการจะดังหรือว่าอะไรอย่างนี้นะเราก็ทำตามความสิ่งที่เราต้องการอ่ะ แต่ ถ้าบอกว่า เราเป็นสายที่บอกว่าสายแบบว่า อยู่ในดินเลย <laughs> ดำดินอยู่ประมาณนั้นน่ะเรายังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนน่ะ หนึ่งบางคนน่ะ ก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรมากๆก็ มีคนติดตามได้เอาหนึ่งหน้าตาดีก่อนนะหน้าตาหน้าตาดีมีคอนเทนต์ที่แบบว่าน่ารักน่ารัก ก็ทำให้คนติดตามได้เช่นกันเพราะว่า คนที่เป็นผู้เสพมันมากกว่าเป็นผู้ทำยังอยู่ตอนนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้คนที่เป็นคนดูอ่ะมากกว่าคนที่เป็นผู้ creator ประมาณนั้นก็คือเป็น creator อย่างอย่างเราทำ YouTube ก็ถือเขาเรียกว่าเป็น creator ก็คือสร้างสรรค์วิดีโอขึ้นมาประมาณนั้นนะฮะ ก็ตรงนี้ก็ก็สามารถที่จะ ใช้ หน้าตาใช้ความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้เขามี ตัวตนขึ้นได้ไวขึ้นเช่นกันมันก็เรียกว่ามันเพิ่มไวขึ้น แล้วก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจด้วยมันก็ได้หลายอย่างประมาณนั้นนะฮะกับอีกคนที่ผมว่ามันมีหลายคนที่ทำคลิปได้ดีมากนะครับผมว่าผมก็เห็นผมเห็นคนที่มาคุยกันในคลิปเก่านะฮะคลิปเก่าที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับไอ้ YouTube นี่แหละ มันเป็นคลิปเก่าที่ว่าผมลงข้อมูลเอาไว้ก็ มีหลายท่านที่มาคอมเมนต์ผมก็เข้าไปดูนะแทบเข้าไปดูแทบทุกท่านแหละที่เราก็กดติดตามให้เขาเขาก็กดติดตามให้เราประมาณนั้นเราก็เรียกว่าแลกเปลี่ยนกันในแบบว่าสายสายดำดิน <laughs> ก็มีหลายท่านผมว่าผมเห็นเขามีคอนเทนต์ที่ดีมากแต่ว่า คือส่วนหนึ่งพอเราไม่ได้อยู่ในการตลาดนะมัน ทำให้คนเห็นเราช้า แค่นั้นเองนะฮะ เช่นบางคลิปผมผมลงไว้ปี สองพันสิบสี่ คนเพิ่งจะเห็นคลิปผมไม่แห่กันดูตรงนั้นมันก็กลายเป็นอย่างนั้นไปแต่ถ้าบอกเราว่าเรากล้าที่จะโปรโมทเรากล้าที่จะ ลงทุนประมาณนั้นแล้วก็ สามารถทำให้คลิปของเราเนี่ยมันไปอยู่ลำดับต้นๆได้เพราะว่า ตอนนี้มันแข่งขันกันตรงที่งานการโปรโมทจริงๆต้องบอกว่างั้นการการขายอะประมาณนั้นอะเพราะว่ามันก็คือ เป็นธุรกิจนะเอาง่ายๆจริงๆแล้วมันคือธุรกิจมันไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเราจะทำคลิป บ้าๆบอๆวันหนึ่งเกิดดังขึ้นมาเฉยๆมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะบูมขึ้นมาได้นะฮะแต่ถ้าบอกว่า เขาเป็นสายโปรโมทเขาก็จะ เร็วขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ก็อย่างคลิปน้องๆหลายคนที่ เอ่อ ขอขอแบบว่าขอ add หน่อยนะครับอ่าเป็นเขาเรียกว่ากด sub ให้หน่อย subscribe ให้หน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแนวเล่นเกมประมาณนั้นฮะคือต้องบอกว่ายุคของคนเล่นเกมเนี่ยมันมันมันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็คนที่ทำจริงๆก็เยอะมากมายจริงๆมันโอ้โหเยอะไปหมดอะไม่รู้จะพูดไงอะ แล้วก็ทุกคนทำไม่ใช่ว่า ไม่สนุกนะผมว่าผมดูเขาก็สนุกดี คือสไตล์ของเขาแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปแต่ถ้าบอกว่า ถ้าบอกว่าเรา ทำแต่เกมนะมันเกมเดียวๆกันนะมันถ้าบอกว่าวันหนึ่งเราซื้อเครื่องเกมมา เช่นเครื่อง พี เอส ห้า ออกวันนี้เราไปซื้อเสร็จปั๊บเราดังเลย เราซื้อก่อนคนแรกนะประมาณนั้นมันก็ยังอยู่ในสายลงทุนอยู่ดีถูกไหมฮะมันก็พอไปเล่นเกมแล้วปุ๊บเกมมาใหม่ผมซื้อเกมมาปั๊บลงเล่นก่อนคนแรก ก็จะมีโอกาสที่จะมีคนได้ดูเหมือนอย่างคลิปของผมเองก็มีคนดูเพราะว่ามันเป็นคลิปที่คนเขาไม่ค่อยทำกันอะไรประมาณนั้นเหมือนเช่นจักรยานไฟฟ้าพวกอะไรอย่างนี้มันก็ค่อนข้างจะเป็นคนแรกๆที่เขาเริ่มทำมากกว่าหรือเหมือนแอร์เคลื่อนที่อะไรเงี้ยก็เป็นแรกๆยุคแรกๆที่เขาทำคลิปกันขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้คนที่ทำหลังๆผมก็แซงผมไปหมดแล้ว <laughs> ยอดวิวแซงไปหมดแล้วเพราะว่าเราทำคลิปแบบต้นๆแบบว่าเราก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรที่มันแบบ เออ ไม่ได้คิดมาก่อนพูดง่ายๆผมไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่าผมจะต้องพูดแบบนี้ต้องทำแบบนี้อะไรประมาณนั้นเราก็เอาตามสไตล์เราตามแนวเราไปเลยเพราะว่าเราก็มี YouTube อยู่แล้วแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่าทำไปเถอะมันก็ได้ตังค์อันนี้นี่แบบว่าไม่คิดอะไรไม่คิดอะไรมากแต่ถ้าบอกว่าเราจะมีตัวตนอยู่จริงๆเราก็ต้องอย่างอย่างที่บอกนะฮะก็คือต้องมีการลงทุนมีการโปรโมทมีการสร้างตัวตนขึ้นมาให้มัน คนเห็นเร็วขึ้นไม่งั้นเราก็ต้องรอไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนมาเห็นเราอะไรประมาณนั้นนะบางคลิป มันดี ดีมากๆเป็นความรู้กับคนอื่นนะฮะแต่ว่า เมื่อไหร่อ่ะคนจะเห็นของเราอ่ะในเมื่อคลิปอ่ะมันก็มีคนทำอยู่ตลอดเหมือนบางเรื่อง เรื่องเดียวกันเนื้อเรื่องเนื้อหาคล้ายๆกันมันมีเยอะไปหมดอีกคนนึงโปรโมทอีกคนนึงไม่ได้โปรโมทอีกคนนึงไม่ได้ทำอะไรเลย ทำคลิปวันนึงอาจจะเดือนนึงทำคลิปเดียวอย่างเงี้ยเดือนนึงทำสองคลิปสามคลิป ยิ่งทำคลิปน้อยตัวตนเราก็ยิ่งอยู่ ล่างที่สุดเหมือนกันนะฮะถ้าบอกเราทำคลิปเยอะเราก็มีโอกาสที่จะอยู่ข้างบนได้เช่นกันนะฮะอันนี้ก็คือ มันเป็นช่วงจังหวะของเวลาด้วยเพราะว่า คนดู YouTube เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเลยจริงๆเท่าที่เห็นนะก็ไม่มีใครแบบว่า นอนหลับอ่ะพูดง่ายๆมันไม่มันไม่เคยหลับมันทำเงินให้เราได้ตลอดเวลาจริงๆ ถ้าบอกว่าเราจับจุดมันถูกเช่นเราบอกว่าเราเป็นสายเล่นเกม อย่างเดียว แล้ว เราก็เปิดดูดิ เปิดดูในเกมอ่ะเปิด search ดูเนี่ยว่าคนที่เล่นเกมแบบเราเนี่ยแม่งมีกี่คนใช่ไหมล่ะมันมีเยอะแยะมากมายแล้วเราจะทำไงให้มันแตกต่างคนอื่นถ้าเราว่าจริงจังกับมันนะเราจริงจังเพื่อจะหารายได้ใช่ไหม ทำความแตกต่างให้มันเกิดขึ้นอ่าจากตรงนั้นใส่ลูกเล่นเข้าไปเรามีความรู้อะไรเพิ่มเข้าไปก็ใส่เข้าไปแบบนั้นมันก็หาข้อแตกต่างให้มันต่างกับคนอื่นให้ได้แค่นั้นเองนะฮะถ้าบอกว่า คือสายไม่ลงทุนนี่แหละ <laughs> หาข้อแตกต่างจากคนอื่นให้ได้ก็จะทำให้มีคนมาดูเราได้เช่นกัน อ่าอันนี้ก็คือว่าตอบโจทย์น้องๆหลายๆคนที่บอกว่าคิดไม่ออกว่าจะไปแนวไหนที่ว่า จะสามารถทำให้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหรือว่าอะไรเพิ่มขึ้นต้องบอกว่าอย่างผู้ติดตามเองเนี่ยเขาติดตามเราเพราะว่าเราเป็นเราหรือเปล่าแค่นั้นเองถ้าบอกว่าเราเป็นเรา เขาเห็นว่าเออคลิปเรามีประโยชน์นะแล้วมันก็มีเยอะไง เวลาเขากดเขาไปเห็นของเราอ่ะเขาเห็นว่าโอ้โหมีคลิปมากมายแปะไว้ก่อนประมาณเขาเรียกแปะไว้ ก็ ก็ยังสามารถไปดูคลิปอื่นๆเราต่อได้เพราะว่าเขามองว่า มันยังมีอะไรให้เขาได้ดูอีกประมาณนั้นนะแต่บางคน ที่มาคุยกันก็คือทำคลิปเพิ่งจะสามคลิปฮะ เอาจริง <laughs> สามคลิปถึงห้าคลิปไม่ถึงสิบคลิปเลยแล้วก็มาบอกผมว่าว่าเอ้พี่ทำไมผมไม่มีคนดูล่ะเพราะว่า คลิปน้องมันก็น้อยเกินไปแล้วก็ ไม่มีคนติดตามก็เพราะว่ามันน้อยเกินไปฮะมันมันไม่มีแบบแนวทางให้คนที่เขาจะกดติดตามเขาจะติดตามไปทำไม <laughs> ในเมื่อเราก็ไม่รู้ว่า เขาจะทำอะไรต่อไปถูกไหมฮะคนที่ทำคลิป คนที่ดูเขาก็ไม่รู้มันจะทำอะไรต่อไปวะเนี่ยไม่รู้เลย <laughs> ไม่มีแนวทางเลยไม่มีเนื้อเรื่องต่อไปว่างั้นไม่มีคอนเทนต์อะไรประมาณนั้นนะเขาเรียกอย่างนั้น พอเรา มีคลิปน้อยเกินไปทำให้ตัวเลือกเรามันก็น้อยลงไป เวลาคนเปิดเข้ามาแต่ปั๊บอ๋ออ๋อมีอยู่แค่เรื่องเดียวเรื่องเดียวอาจจะดังเป็นแสนวิวก็ได้แต่ เรื่องต่อไปโหทิ้งห่างกันเลยห่างไม่ทำคลิปต่อ แบบว่าเดือนนึงลงทีนึงแล้วก็ลงแบบคลิปเรื่อยเปื่อย แบบว่าเอาอาจจะไม่แบบว่าเราก็มองว่าเอาลงแสนนึงคลิปเราแม่งดังละเราอาจจะมีตัวตนละ เอาลงไลฟ์สไตล์ตัวเองเลยครับลงแบบว่าโหกูกินข้าววันนี้กูกินน้ำวันนี้ไป ห้องน้ำไปนู่นนี่คือถ่ายตลอดเวลา มันก็อาจจะไม่บูมก็ได้นะฮะก็พยายามหาจุดของตัวเองแล้วลงลงคลิปให้มันเยอะๆขอให้เป็นคลิปที่ เป็นตัวอย่างของเราแหละตัวอย่างเริ่มต้นของเรามีคนดูมากตรงนั้นเราก็เออนี่เราจับจุดได้แล้วจับจุดของตัวเองให้ได้ว่าอ๋อมีคนชอบเราเพราะอย่างนี้เว้ย เราก็ทำแบบนี้ต่อไปซ้ำอีก ซ้ำอีกแต่อย่าว่าซ้ำอีกจนมันน่าเบื่อนะมันก็ต้องซ้ำไปแบบว่ามี แนวคิดมากขึ้นเพิ่มขึ้นให้มันแบบว่ามี มีสไตล์เพิ่มขึ้นให้มันแตกต่างจากคนอื่นเพิ่มขึ้นวันๆเราอย่าไปนั่งคิดว่าเราจะทำคลิปอย่างเดียวเราต้องดูคนอื่นด้วยประมาณนั้นนะฮะเราก็ต้องดูคนอื่นที่เขาแบบสไตล์เขาเป็นยังไงแต่ละคนเป็นยังไง เขาทำคลิปเหมือนเราแล้ว อย่างคนที่เราดูเขาอะแล้วเขายอดวิวไปล้านล้านอะเราไปเปิดดูเขาเขาสนุกป่ะล่ะผมว่าสนุกทุกคนเลยเออเขาเก่งอะเขาเก่งเขามีคอนเทนต์ของเขาแล้วก็มีสไตล์ของเขาที่ชัดเจนก็ทำให้คน ติดตามแล้วมันสนุกมันดูแล้วมันแบบเออเพลิดเพลินดีมัน มันไม่อยากจะไม่อยากจะมันเพลินอ่ะมันเพลินเวลาเราดูอะไรเพลินๆแล้วเราก็ไม่อยากจะปิดถูกไหมจบนี่เอาไปดูนั่นต่อจบนี่ไปดูนั่นต่อนั่นต่อนั่นต่อนั่นน่ะเขาคือ อ่าสไตล์ที่แบบว่ายูทูบเบอร์จริงๆก็คือเขาทำแล้ว เป็นสไตล์เขาเองด้วยเขาไม่ต้องไป ปรับปรุงอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นคนอื่นนะฮะแต่ก็ยังมีแบบอีกหลายสไตล์หลายท่านที่บอกว่าทำเป็นคลิปเป็นรายการอะไรขึ้นมานั้นก็ต้องมีสคริปต์มี วิธีการพูดมีอะไรต่างๆนานาที่ทำให้ คนดูแล้วมันไม่น่าเบื่อเขาก็ต้องมีทีมงานมีอะไรประมาณนี้แบบนั้นนะฮะก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าบอกว่าเราทำคลิปเป็นสไตล์ของเราเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเราอยากนั่งอยู่บ้านแล้วก็ถ่ายคลิปหมาคลิปอะไรไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ย เราอาจจะมองมันตลกแต่คนอื่นก็ไม่เห็นตลกเลยถูกป่ะ มันก็ต้องมีเนื้อเรื่องนิดนึงบางที การถ่ายทำมันก็จะเป็นจุดอ่อนของเราประมาณหนึ่งนะเมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่ถ่ายทำแบบ เป็นจุดอ่อนมากๆก็คือในเรื่องของเสียงในการถ่ายทำอ่ะเสียงเราห่วยมาก เหมือนเราก็ เวลาเราทำคลิปมีคนดูเราเยอะก็จริงแต่ทุกคนด่าหมดเลยว่าเสียงเบาชิบหายเสียงเพลงดังชิบเป๋งอะไรประมาณนั้นเราก็ต้องเอาข้อนั้นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองแบบเออดีขึ้นหาวิธีการมากขึ้นเช่นเมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยได้อัดเพลงหรอก <laughs> จริงๆพออัดเพลงเกิดมามันทำให้เกิดว่าพอเราทำ YouTube เนี่ย คนด่าเราแต่ว่า กลายเป็นว่ามันเป็นแรงผลักดันนะมันเป็นแรงผลักดันให้เรารู้สึกว่ากูต้องทำให้มันดีกว่าเดิม ทำให้มันแบบว่า มีคนฟังของเราแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะฮะทำให้เหมือนกับว่าคนที่แบบเคยดูเราอยู่เขาบอกเฮ้ยโอ้โหจากเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเรื่อยๆมันก็เลยเกิดผู้ติดตามขึ้นมาประมาณนั้นอันนี้แบบว่าสายไม่ลงทุนแบบพี่นะ <laughs> สายไม่ลงทุนก็คุยกันแบบนี้ก็เวลาเราทำคลิปไปเรื่อยๆเราจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆฮะเพราะว่า หนึ่ง คนด่าแหละ <laughs> เริ่มต้นอ่ะคนด่าก่อน เริ่มแรกเนี่ยที่ทำคลิปมาคนด่าภาพไม่ชัดมั่งภาพมึงถ่ายอะไรวะแม่งหัวทิ่มหัวตำอย่างเงี้ยภาพเบลอนู่นนี่นั่นกูอยากจะเห็นตรงนี้ก็เห็นไม่ได้ อะไรประมาณนั้น ยิ่งมีคนเกลียนมากเท่าไหร่อ่ะมันจะทำให้เราว่าเรารู้สึกมีแรงผลักดันมากขึ้นแล้วทำให้เราต้องมาแก้ไขตัวเองในส่วนตรงนั้นนะฮะที่เราแบบทำแล้วมันเกิดมีความผิดพลาด เขาเรียกว่าเป็นความผิดพลาด ก็ ปรับปรุงเปลี่ยนตัวเองในในด้านนั้นในด้านของอ้าวเช่นตอนนี้เขาดูคลิปเขาก็ต้องการภาพที่ชัดเจนเสียงที่ชัดเจน แบบนั้น มันก็ต้องแก้กันตั้งแต่เริ่มต้นก่อนเพราะว่าเราต้องทำคลิปถูกไหมฮะ คลิปเสียงและภาพเต็มจอ จบ หลังจากนั้นเนื้อเรื่องที่เรานำเสนอ มันดีมากแค่ไหน ถ้าบอกว่าเราดูแล้ว ลองให้คนอื่นดูบ้างให้คนในครอบครัวดูบ้างโดนคนนู้นคนนี้เพื่อนเพื่อนดูเฮ้ยเป็นไงวะดีไหม เพื่อนเฉยๆก็ดูสีหน้าเขาได้เลย <laughs> ว่าเป็นยังไงเหมือนอย่างผมเองผมเปิดให้ที่บ้านดูเขาก็ ก็งั้นงั้นนะคือจนป่านนี้ก็ยังงั้นงั้นอยู่ <laughs> มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่าโดนใจคนขนาดนั้นแต่ก็ยังมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า บางทีเราทำอะไรที่มันแบบว่า ทำเพลงทำอะไรเงี้ยตามคำขอของเขาก็ ก็ได้ผู้ติดตามในส่วนนั้นแล้วก็ มีแนวคิดมีความคิดมี เอ่อเขาเรียกว่า ดี ไอ วาย ประมาณนั้นน่ะมันทำให้ คนที่เขายังไม่เคยทำเขาอยากจะรู้อยู่เขาก็เลยอยากจะติดตามเราเพราะว่ามีข้อมูลรายละเอียดให้เขาเป็นความรู้ประมาณนั้นนะเขาเรียกว่าเป็นความรู้ มันเป็นเรียกว่าเป็นสายความรู้ก็ก็ดีอ่าสายความรู้แต่ว่าเราไม่ใช่สายตลกไงสายความรู้กับสายตลกมันก็อีกแนวหนึ่งสายตลกเขาก็จะสนุกกว่าคนดูก็เพลิดเพลินแต่บางคนก็มาหาความรู้บางคนก็มาหาข้อมูลบางคนก็มานั่งดูเฉยๆนั่งเปิดไปดูเรื่อยๆเปื่อยเนี่ยเราก็ต้องตอบโจทย์คนหลายๆกลุ่มอ่าเราอาจจะต้องเปิดดูใน เนื้อหาของเรานะว่าผู้ติดตามเราหรือว่า กลุ่มคนที่ดูเราเนี่ย มันมีให้ดูนะในในใน YouTube Studio เนี่ย มีขึ้นว่า มาจากไหน กลุ่มอายุเท่าไหร่ แล้วอะไรประมาณนั้นอันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญนะที่เราต้องดูเลยเพราะว่าพอเราดูเราจะรู้ว่าอ๋อ ถ้าบอกว่ากลุ่มคนที่ดูคลิปเราเป็นคลิปเป็นแบบว่าเด็กๆมากๆก็แปลว่าเราทำได้เป็นแบบสไตล์เด็กๆสนุกสนุกเพราะเด็กชอบดูไง แต่ถ้าบอกว่ากลุ่มคนที่ดูของเราเป็นสไตล์แบบ สูงอายุหน่อยเพิ่มขึ้นสักสี่สิบขึ้นไปถึงหกสิบห้าอะไรประมาณนั้นเราก็ต้องทำคลิปที่มันแบบว่าเออ ไม่ใช่สไตล์เด็กๆไงมันก็ต้องสลับกันไป ประมาณนั้นพอจะเข้าใจไหม ไม่ต้องแบบ ทำเล่นบ้าบ้าบอบอบางทีคนผู้ใหญ่เขาไม่ชอบดูแบบว่าอะไรที่มันโอ้ไอ้นี่บ้าบอจังวะอะไรประมาณนั้นมันก็มีหลายกลุ่มหลายสไตล์ถูกไหมฮะถ้าบอกเป็นเด็กวัยรุ่นทำอะไรบ้าๆบอๆเด็กก็ชอบสนุกเพราะว่าเขาดูแล้วมันสนุกมันเพลิดเพลินได้แต่พอเป็นอารมณ์ผู้ใหญ่อารมณ์ผู้ใหญ่บอกอะไรของมึงวะเนี่ยประมาณนั้นเขาก็ปิดเราได้เหมือนกันประมาณนั้นครับมันก็ทำให้คนดูเราเนี่ยมันก็มีกลุ่มแตกต่างกันไปอย่างนั้นคือหาจุดขายของตัวเองให้ได้ก่อนก็คือเริ่มทำคลิปให้มันเยอะก่อนพูดง่ายๆเราอยากทำคลิปอะไรก็ทำให้มันเยอะๆไปเลยทำแบบเหมือนเดิมแหละไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นเขา ทำคลิปบางเรื่อง ก็ อาจจะเป็นเรื่องที่คนหาอยู่บางคนก็ อาจจะดูโอ๊ยไอ้นี่ทำเรื่องแบบนี้เหมือนคนทำมอเตอร์ไซค์ซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ถือว่าได้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอะไรแบบนี้ที่เขาชอบอะไรเหมือนเหมือนเราเนี่ยก็ทำให้เขามาติดตามเราได้อ่าคนนี้กลุ่มคนมันเยอะมากจริงๆเหมือนบางคนทำงานฝีมือผมว่าคลิปเขาดีมากนะทำงานฝีมือแล้วก็ คลิปภาพก็โอเคสวยดี แต่ว่าตรงนี้ผมว่าถ้าบอกว่าเราไม่ไม่เข้าถึงจุดจริงๆ ก็อาจจะต้องโปรโมทช่วยช่วยตัวเองก่อนในระดับต้นพอมีคนเห็นเรามากขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มติดตามเราไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะฮะผมว่าอันนี้อันนี้ขอแนะนำนะนิดนึงถ้าบอกคลิปเราดีแล้วทุกอย่างดีหมดแล้วเนี่ยโปรโมทหน่อยแล้วก็ดีเหมือนกัน ก็คือจ่ายตังค์ให้เขาอะให้ให้ให้ YouTube มาเขาโปรโมทมันมี เอ่ออะไรนะ มันอยู่ใน เอ่อ ใน AdSense นั่นแหละใน AdSense มีโฆษณามีเหมือนกันเราก็คือเอาคลิปเรา ลงเป็นโฆษณาไปได้ก็คือเขาจะโปรโมทให้เรา มันจะอยู่หน้าแรกๆเช่นเหมือนก็บอกว่ามีคน โฆษณาเนี่ยฮะตอนที่เรา คลิปเราเล่นอยู่อ่ะ มันก็จะมี ก่อนที่คลิปจะเล่นเอานึกไม่ออกก่อนที่คลิปจะเล่นอ่ะมันก็จะมีโฆษณาขึ้นเลยเห็นไหมที่เรากดข้ามไม่ได้หรือว่ากดข้ามได้นั่นแหละ ถ้าเราโปรโมทอ่ะคลิปเราจะอยู่ตรงนั้น อ่าเขาก็จะเลือกกลุ่มเป้าหมายให้เราอัตโนมัติว่าเออคลิปเราเป็นสไตล์แบบนี้ควรจะไปโผล่ในในคลิปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้นี่อ่ามันจะทำให้คนดูเพิ่มขึ้น แล้วก็เราจะได้ผู้ติดตามจากตรงนั้นด้วยนะฮะถ้าบอกคลิปเราโอเคสุดยอดเยี่ยมประมาณนั้นนะฮะก็ผมว่าคลิปนี้ ก็น่าจะคุยกับน้องๆได้พอสมควรสำหรับคนที่ต้องการจะแลกก็เหมือนเดิมนะฮะก็คือ กด ติดตามให้เราก็ผมกดติดตามให้กับทุกคนเนี่ยเพราะว่า จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้กดติดตามให้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสก็ใครเข้ามาในคลิปผมแล้วมาคอมเมนต์ว่าช่วยติดตามให้หน่อยผมผมกดติดตามให้หมดทุกคนแหละเพราะว่ามันเราไม่ได้เสียตังค์ถูกป่ะเราไม่ได้เสียตังค์ให้เขาแล้วกดติดตามเขาบางทีก็เออนานๆทีว่าเข้าไปดูเขาบ้างอะไรบ้างเออดูดูความเปลี่ยนแปลงของเขาบางคนก็ ไปไปได้ไกลนะบางคนก็มาแค่ตอนแรกมีคนดูร้อยเดียวก็มากดติดตามเนี่ยเขาก็เออเริ่มทำคอนเทนต์เขาตั้งใจที่จะทำปึ๊บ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 แป๊บเดียวเป็นพันละจริงๆนี่ขึ้นขึ้นแบบ เร็วเหมือนกันจริงๆ นี่ต้องบอกว่าก็อย่าท้อแท้นะฮะก็คือพยายามหาตัวเองให้เจอแล้วก็ทำคลิปให้มันเยอะหน่อยอย่าทำคลิปน้อยๆแล้วบอกว่าไม่มีคนดู <laughs> เพราะว่าไม่มีคนติดตามว่าเขาจะติดตามจากอะไรนะฮะเพราะว่าเราไม่ ไม่มีคลิปให้เขาดู ต่อเนื่องนะฮะเราบอกว่าเราเล่นกีตาร์หรือทำดนตรีทำเพลงกูลงคลิปเดียวนะกูมีคลิปเดียวเลยผมไม่มีผู้ติดตามเลยครับพี่ผมมีคลิปเดียวนี่แหละ แล้วมันจะมีเขาจะดูคลิปอะไรต่อล่ะครับพี่น้องประมาณนั้น <laughs> ก็ทำคลิปเยอะๆไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันนะฮะก็ ใจเย็นๆใช้เวลาแต่ถ้าบอกว่าเราอยากจะเป็นสายลงทุนก็โปรโมทนะฮะแล้วก็ลงทุนก็ทำจริงจังมีทีมงานมีใครมาร่วมมือร่วมแรงกันทำด้วยกันเฮ้ยออกความคิดกันกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ทำลงทุนทำด้วยกันอ่ามันก็ ทำให้สำเร็จเร็วขึ้นถามว่าใครจะสำเร็จจนเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ที่ทำรายได้สูงๆขนาดนั้น เลยหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะมันก็ขึ้นอยู่กับคนดูแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเราที่เราทำไว้ ก็ ยังไงก็ ก็ยังได้ตังค์อยู่ดีแหละเอาจริงๆ <laughs> แล้วเขาให้ตังค์เราฟรีๆอ่ะถูกป่ะเราว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายหรอกจริงๆแล้วถ้าบอกว่า ทำคลิป แล้วมันถูกใจคน เราก็ได้ตังค์ฟรีจริงไหมฮะไม่ได้ลงทุนอะไรแต่ถ้าบอกว่าเรา ทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็เริ่มลงทุนได้ก็ลงทุนไปบ้างแค่นั้นเองนะครับก็เพื่อให้เรายังอยู่ใน วงการพูดง่ายๆนะในวงการ YouTube ต่อไปแล้วก็ทำเงินได้ต่อไป ในอนาคตถือว่ามันเป็นอาชีพได้ เป็นอาชีพหนึ่งเลยนะที่ตอนนี้ผมบอกว่ากลุ่มคนดังดาราหรือว่าศิลปินคนนู้นคนนี้อะไรก็ตอนนี้ต้องบอกว่ารายได้หลักเขามาจาก YouTube เลยแหละเพราะว่าตรงนี้ มัน มันเงินเยอะจริงๆเงินแบบทั่วโลก เขา เขาจ่ายจริงไงเขาจ่ายจริงมันเป็นเงินที่แบบว่าคน ที่ทำคลิปแล้วมี เอฟ ซี ติดตามเขาก็ได้เงินฟรีๆถูกไหมฮะ นั่นแหละ ทุกคนก็อยากทำ YouTube หมดนั่นแหละก็พยายามหาตัวตนของตัวเองให้เจอแล้วก็ หาทางของตัวเองให้ได้อ่าประมาณนั้นแล้วก็ทำให้ มีคนติดตามก็วันหนึ่งอ่ะมันมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อไหร่มันตันมันหยุดอยู่กับที่เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองไปเป็นอย่างอีกแบบหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะต้องบอกว่าคลิปเรากูทำอยู่อย่างเงี้ย สุดท้ายไม่เห็นมันขึ้นเลยไม่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่มีเลย เงียบไปเฉยๆหายเงียบไปเป็น หลายเดือนอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วฮะเปลี่ยนแนวแล้วเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยน คลิปเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนเนื้อหาเปลี่ยนอะไรต่างๆนานาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆลงคลิปลงคลิปแหย่คลิปนู้นดูบ้างลองทำคลิปแบบนี้ดูบ้างลองทำคลิปแบบนี้ดูบ้างทำคลิปแบบนี้ดูบ้างอ่าให้มันมีช้อยให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรามาดูว่าเออตรงนี้คนชอบแบบนี้ ที่เป็นสไตล์เราแบบนี้ก็ทำคลิปแบบนั้นต่อไปแบบนั้น ก็อย่าไป จำกัดตัวเองให้อยู่กับที่แค่นั้นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้สำหรับน้องโนเนมเหมือนผมผมก็โนเนมไม่ต้องห่วงเราก็ยังช่วยเหลือกันอยู่นะฮะก็คือใครก็อยากจะให้กด ติดตามให้ก็ ไม่ต้องห่วงฮะกดให้ทุกคนนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะสำหรับที่ อยากหารายได้พิเศษในด้านนี้ถือว่าเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่ ทำรายได้ได้จริงๆแล้วก็อย่างน้อยเราก็มีความสุขที่ได้เป็นคนถ่ายคลิปเป็นคน ให้ความรู้คนอื่นหรือว่าเป็นคนอะไรอย่างนี้ก็ ขอให้ทำให้มีความสุขก็แล้วกันนะสำหรับทุกคนที่ ได้เงินหรือบางคนที่ยังไม่ได้เงินก็อย่าเพิ่งไปท้อใจก็อย่าไปเอาเป้าหมายที่ว่ามันเป็นอย่างนั้นขอให้ได้เรารักในการทำคลิปทำวิดีโอทำอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นผลตอบกลับเรามาเองนั่นแหละอ่าถ้าอยากอยากเร็วก็โปรโมทอยากเร็วก็จ่ายตังค์ <laughs> แบบนั้นถ้าอยากช้าๆก็ไปเรื่อยๆก็หาคอนเทนต์อะไรที่มัน เอ่อน่ารักหรือว่า ถูกใจคนอ่ะก็นั่นแหละ <laughs> หายเจอก็แล้วกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับสำหรับตอบโจทย์น้องๆเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ทำคลิปแล้วไม่ต้องกังวลนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะเยอะๆอย่าหยุดทำนะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาเองนะฮะอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอแล้วทำแบบมีความสุขก็โอเคสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับยังไงก็ยังสอบถามกันเข้ามาได้นะครับใน channel หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆนะฮะ ในเพจก็ผมก็จะตอบเช่นเดิมในเวลาสี่ทุ่มนะฮะของทุกวันหรือบางทีอาจจะดึกหน่อยห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วแต่บางทีกลับดึกก็อาจจะตอบช่วงดึกๆอ่าประมาณนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะไม่ตอบน้องหลายคนมาพิมพ์ทิ้งไว้ตอนบ่ายโมงแล้วก็ผมทำงานผมไม่ได้ตอบ พอดึกมาผมตอบกลับไปสี่ทุ่ม เหมือนกับเชิงว่า อ่านแต่ไม่ตอบผม <laughs> อะไรประมาณนั้นก็เข้าใจกันตรงนี้ว่าผมก็ตอบช่วงสี่ทุ่มฮะเพราะว่าผมลงเพจเอาไว้แล้วว่าจะตอบช่วงสี่ทุ่มนะสำหรับคนที่มีปัญหาข้องใจเกี่ยวกับคลิปของผมในในในหลาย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 คลิปนะฮะที่เราทำเอาไว้ก็เป็นข้อมูลเป็นความรู้บางคนหา ข้อมูลอยู่ก็ ยังถามได้ตลอดเวลานะฮะก็คือผมมีเวลาผมเข้าไปตอบให้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับยังไงก็แลกกดติดตามมาได้นะไปไปเจอกันสวัสดีครับ